ครอบครัวชวาครับผมถ้าอยู่กันไกลนิดนึงครับซูมเอา ข้าว เมื่อกี้อยู่ใกล้ๆครับ ฝน ก็กำลังมาเลยร้องคืนๆจะถึงเราหรือเปล่าแต่ลมน่ะลมกับฝนคนอยู่คนละทิศคนละทางกันเลยครับ ตอนนี้ไม่มีข้าวสารมาโปรยไม่มีข้าวแห้งมาโปรย ก็หากินแค่ข้าวเปลือก ก็ไปครับเคี้ยวไก่ทอด <laughs> รอครับรอลุ้นดูฝนว่า จะตกไหมร้องเกินคืนอีกโอ้ยขออภัย อยู่หัวนี่ ตกมาก็ดีครับยังน้ำต้นไม้ยังไม่ได้ลดครับผมต่อจากคลิปที่แล้วก็ยังไม่ได้ลดเนาะ เดี๋ยวอ่าฟ้าแลบแป๊บๆแล้ว อ่าฝั่งนี้ทีนี้ มีคนแล้วล่ะ แต่ก็ใสสว่างอยู่นะ ติดต้นกระทุ่ม พ่อแม่ลูกตรงนี้ ลูกแกงนี้ลูกก็โตเริ่มบินแล้วครับแต่คือยังให้พ่อแม่เลี้ยงอยู่ ฝั่งโน้นนกกระจอกครับนกกระจิบนกกระจอก เดี๋ยวสักพักหน้าฝนน่าจะตกเนาะ ครับมาแล้วล่ะ แต่ลมมาฝั่งนี้เนาะลมเหมือนพัดหนีครับ แต่ฝั่งนี้ก็อยู่โน่นครับผม เหมือนจะคุมแล้วล่ะคุมไปฝั่งโน้นแต่คือเหมือนกระแสลมคือสวนข้างบนไปข้างบนไหลไปโน่นแต่ลมสวนมานี่เหมือนมันแบบ วิ่งคนละฝั่งกันเนาะ มาลุ้นกันครับว่าฝนจะตกหรือเปล่า มาหากินที่เคยโปรยข้าวทิ้งไว้ครับผมเหมือนเดิมเนาะ เดินไต่มาจากตรงโน้นแหละครับ โน่นท้ายรถโน่นต้นไม้ เดี๋ยวตอนนี้มาอยู่หน้าบ้านแล้ว มีอะไรกินไหมล่ะวันนี้ไม่ได้โปรยทิ้งไว้เนาะ เก็บหินเก็บกรวดกินไปก่อน ไม่เลี้ยงก็เหมือนเลี้ยงครับ มันมาเราไม่ทำอะไรมันก็ให้มันอยู่ไว้ มันก็เชื่องเลยนะ ห่างกันสองเมตรเอง โน่นเสียงกระสา ฝนมาแล้วล่ะน่าจะตกมาถึงครับวันนี้ เกี๊ยวไก่เหมือนเดิม อันนี้บางหางครับผม ตอนนี้แวบๆแวบๆมาคือฟ้าครับฟ้ากับฝนกับลมแล้วใกล้จะถึงแล้ว มาได้แป๊บๆแล้วครับ เรามาดูนี่กินอะไรกัน เดี๋ยวขึ้นบ้านแล้วกับมาฝนตกมาขึ้นบ้านแล้วเนาะไม่ไม่ได้ทำอะไรมากมายเนาะ ยินอย่างนี้เดี๋ยวเตรียมตัวขึ้นบ้านแล้วก็จะทำกับข้าวต่อครับกลัวอย่างเดียวคือกลัวไฟดับครับขนาดอยู่ในเมืองบางทีมันดับมามันก็ลำบากครับ ลมเย็นมาแล้วล่ะลมเปลี่ยนทิศแล้วเมื่อกี้เป็นลมหมุนครับ ตอนนี้พัดเข้ามาหา ตัวเองที่อยู่ตรงบ้านนะครับเมื่อ ตอนแรกน่ะพัดออก ตอนนี้ พัดออกพัดออกเดี๋ยวนี้วนมาหาแล้วน่าจะมาแล้วเนาะ วันนี้มันก็อดไปไม่ได้โปรยทิ้งไว้ อ๋อนั่นแหละ ลมมาแล้วอู้แล้ว เตรียมรับแรงกระแทกได้เลยลมแถวนี้แรงครับผมผมคลามคมคลามเลยล่ะ อ่าดูเลย เราครับ ไปตามนี้เลยเนาะเดี๋ยวขึ้นบ้านแล้วครับผม ไปแล้วครับบินโต้ลมไปแล้วเนาะนอนๆครับจะเข้าถึงรังหรือเปล่าครับฝนฟ้ามืดมาขนาดนี้ ลมแรงครับดูข้างล่างก็ได้ก็เห็นนะครับผม สุดๆเลย เก่งมาก สู้ๆ มาแล้วครับฝน ตกจริงๆด้วยดูลมข้างล่าง ดูกันให้ชัดๆครับ แรงไม่แรงก็ต้องดูกันตรงนี้ แต่ฝนก็ปกแปกปกแปกมาแล้วนะเนาะ ท้องฟ้าก็จะประมาณนี้ครับผม ก็เบี่ยงมาดูฝั่งนี้ครับ ตามรูปตามช็อต นะครับ วิวทุกเช้าที่เราถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น อันนี้ หนึ่งจุดสาม ครับ Samsung เอ ยี่สิบสาม ห้า จี ถ่ายได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับผม ไม่มีตังค์จะซื้อแบบ <laughs> โฟนเฟน อ้าอย่าซูมรูปนี้ เหมือนอะไรเอ่ย คอมเมนต์นะครับ เหมือนอะไรเอ่ย เป็นปรากฏการณ์ทางทางธรรมชาติครับ โอ้ย ย่อยสลายไปแล้ว ตัวเดียว ท้องมังกร ถนนหน้าบ้านยังไม่เปียกเลยครับ ยังแห้งเหมือนเดิมอยู่เลย ไม่มีอะไรครับ มีแต่ลมตกแปลกตกแปลกมา หลังที่มันคุมไปยันโน่นเลยเนาะ อืม อ่ะ บรรยากาศฝนตกวันนี้ นกก็ยังบินอยู่ครับผม เดี๋ยวไปต้องไปส่องดูครอบครัวนั้นดีกว่าว่าขึ้นคอนหรือยัง นอนตรงที่หรือยังเนาะ ไปกันครับ แอบส่องเขานิดนึงครับผม นี่ไง อยู่ก็หลบฝนครับ รู้จักหลบฝนครับ อยู่ใต้ชายคาอยู่เนาะ พ่อแม่ลูกเขา โอเคนะ นอนๆ อยู่ได้ครับ อยู่ใต้ชายคาเลย ก็สายไฟฟ้าครับ ไม่ต้องห่วงนะ น้องนอนสบายดี ไม่รบกวนน้องครับ ครับ ก็พามาดูต้มจับฉ่ายแม่บ้านครับผม มาเบลเลอร์เลยเนาะ ก็ชิมดูเลยครับ โอเคครับผม แต่ถ้า สองสาม วันถ้ามันผักนิ่มมันงวดกว่านี้ก็น่าจะเค็มหรือเปล่าไม่รู้ ก็จะจืด ตอนนี้จะจืดอยู่เนาะ ธรรมดานะ ก็เดี๋ยวผมว่าจะผัดผัด อ่า อะไรนะ กะหล่ำปีหมูสามชั้นครับ เดี๋ยวรวนแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ฝนตกครับ เสียงฝนสู้ๆสู้ๆอยู่เนาะ บ้าน ไฟก็ตกแวบๆแวบๆอยู่ เดี๋ยวเข้ามาดูกันครับ ดูชมกันต่อไป ครับ หลังจากดูฟ้าดูฝนมาตอนนี้ก็มาทำกับข้าวนะ ก็สามชั้นครับผมตอนนี้กับกระเทียมเนาะ ก็ไปรวนนิดหนึ่งยังติดหม้ออยู่ครับกระทะยังไม่ร้อนเนาะ อ่าไฟไฟอ่อนครับ ไฟเบามากเลย ก็ใส่น้ำมันน้ำมันหมูเหมือนกันครับผมตอนนี้ช่วงนี้หันกลับมากินน้ำมันหมูแล้ว ทำข้าวนิดนึงครับ อันนี้เปิดให้ดูเลยเนาะ หม้อต้มจับฉ่ายในบ้านครับ เดี๋ยวเจียวน้ำมันแล้วก็รวนหมูให้นิดนึงก่อนนะครับเดี๋ยวผัด กะหล่ำปี รวนหมูไปก่อนครับใส่ชูรสกับน้ำปลานิดนึงครับก็ ใส่กระเทียมเราเริ่มจะไหม้แล้วไม่เป็นไรเนาะ โดนพริกไอ้โดนนี่น้ำปลาวันนี้จะไม่ใส่ ไม่ใส่ซอสอะไรครับผมคือชูรสน้ำปลาอาจจะหยอดน้ำตาลนิดนึงครับกินแบบบ้านๆมากเลยวันนี้จะย้อนยุคไปกินครับ เหมือนที่เคยกินหมูก็ยังไม่ สามชั้นก็ยังไม่ไอ้นี่เท่าไหร่ครับ ยังไม่กรอบเนาะยังไม่สุกเท่าไหร่ก็ปล่อยก่อนครับดู น้ำมันหอยกระเทียมเจียว ไม่ได้เปิดแฟลชเลยวันนี้ <laughs> เมนูเย็นเราวันนี้คือ สามชั้นผัดกะหล่ำปีครับผมผัดแบบบ้านๆเลยก็แค่น้ำปลา ชูรสน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ของเก่าครับอันนี้ต้มจับฉ่ายแม่บ้านทำคงจะไม่มีใครแตะดูแล้ว สองอย่างครับวันนี้ขี้เกียจทำเยอะ ตื่นเช้าไข่เจียวไข่ดาวเนาะ ไข่ดาวกับต้มจับฉ่าย ก็พอแล้วครับตื่นเช้ามากับข้าว วันนี้น้องเค้กไม่อยู่ครับผมไปร้อยมาลัยยังไม่กลับกับยายกับสามีมา ไปแม่บ้าน แซ่บๆเหมือนกันครับผม ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมเปลี่ยนไปลายเลยเนาะ ก็ข้าวเย็นก็เรียบร้อยแล้วครับผมได้ย้าย โอ้ แยกย้ายกันแล้วครับเดี๋ยวอาบน้ำครับฝนก็ตกซึมซึมซึมแต่ว่าจะไปส่องเขียดนิดนึง ว่าจะลองส่องดูเล่นๆครับผมชาร์จแบตก็ไม่เข้าเนาะ สายบ้านก็ขึ้นจับไปแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวถ่ายต่ออีกนิดนึงครับผมเก็บสำรับโน่นนี่นั่นเนาะ ครับผมตอนแรกว่าจะไปส่องเขียดเนาะ ไปไม่ได้ครับผม โคมไฟหน้าไฟ <laughs> ชาร์จไม่เข้าไม่มีไฟครับผมก็จะได้ ฝนก็ตกยิบๆครับผมแต่ว่าฟ้าแลบฟ้าร้องอยู่เนาะ ก็จะไปส่องดูเอาบรรยากาศนิดนึงครับผมมันก็มีครับกบเขียดขึ้นแถวนี้ ก็คงจะประมาณนี้เนาะคืนนี้คงจะได้ขอตัวลานอนแล้วเนาะ ไฟมันชาร์จไม่เข้าผมค่าโคมไฟไม่มีเนาะแล้วก็ฟ้าแลบฟ้าร้องมากมายเลย ก็ สำหรับคลิปนี้จะได้ขอตัวลาไปก่อนครับ คืนนี้นอนหลับฝันดีครับผมราตรีสวัสดิ์ครับ